ครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม โอ้ได้ยินข่าวมาว่าเอาผม เอาซ้อครับเพิ่นเมา ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นกันว่าเพิ่นจะเป็นสภาพแบบใดโอ้ฝนก็ตกด้วยครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ เป็นจังไดเนาะอ่าวเนาะ ฝนตกสำเร็จก็ไปแล้วครับ จังใดเพิ่นก็เป็นอ่าวผม ไปพี่น้องฝนตก เปียกเบิด ทุ่งไร่ทุ่งนาครับเพิ่น เมาอยู่เถียงนาเด้เดี๋ยวนี้ครับเพิ่น ไปพี่น้อง สวัสดีต้อนรับเข้าช่องเอ็ดดี้ โค้กคัพเด้อครับเด้อน้องครับ บรรยากาศฝนตกครับเดี๋ยวไปเบิ่งอ่าวกันเพิ่นเป็นจังได ไปครับ เอา อุ้ย ครับน้ำตาไหลจอดครับ ฝนตกแห้งครับวันนี้พี่น้อง
ก็ลุกขึ้นมาได้
เบิ่งเด้อพี่น้องฝนตกแห้งโอ้ย
ใจ
เอาเตี้ยเตี้ยเตี้ย
เออ
ใช่
เออกำลังเอาละ
เอา
เอานอนนี่บ่
ครับพี่น้อง เอาผมเองครับ
มาเลย มาเลย เขาตักที่สิกันเลย มาเลย เอามาเลย มาเลย โอ้ย มาเลย
ลูกเหรอเมีย
มาเลย
โอ้ย ลูก พอแล้ว โอ้ยเอาว่า อุ้มไม่ไหวดอก หนาว เอามาเข่าห้อมนี่ก่อน ลูกมาเข่าห้อมก่อนเร็ว
มาเลย เอาเลย เอาเลยเอา
โอ้ย เด็ดแค่นี้ก่อนนะ
มันอามันเนี่ย
ฮะ
เอาไป
พอเลยเนาะ
เอาไป